อาจารย์เอตัวเอง สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Home Sweet Home Survive อีกรอบนะครับ เอ้ อ้าว มันคุ้นๆอยู่นะแถวเนี้ย โอ้โห ข้างล่างอีกแล้ว ก็มาลุย เฮ้ย พี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์ channel เฮ้ย พี่ฮาร์ด พี่ฮาร์ด เฮ้ย อย่าตีฉัน โอ้โห ว่าแล้ว ว่าแล้ว ให้ก่อน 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 ถือว่าสร้างความได้เปรียบ จริงเหรอวะ ผมว่าโปรโตไกด์ว่าแล้ว <laughs> ไม่ได้ผมคนเดียวเท่านั้นที่เปิด ที่หลังไม่เปิดแล้ว อย่าไปเปิดเลย เฮ้ย เอามา เฮ้ย
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
เอายามาดิ เอา What ชิบ มึงเป็นบ้าอะไรเนี่ย เดี๋ยว เอ้า ยาไปไหนวะ ไม่ตลกนะเนี่ย ไม่ตลก เฮ้ย ผมถ่ายไปแล้วนะ บอกเลย <laughs> บอกเลยว่าเมื่อกี้ผมอัดไปแล้ว พวกคุณจะได้เห็นการกระทำของเขาเมื่อกี้ อยู่ไหนวะ เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย ว้าวเฟดมาตีกูได้ไงวะเนี่ย ทำได้ยังไง บ้าป่ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้กับผมยาวอะ เออ ไปดีกว่า ชิวละ เออโดนอีกแล้ว มาดิก็มาดิ ชิวละ ผมว่าได้ อ๋อ โอ้ย มันมาได้ไงวะ โปรไกด์โปรไกด์ มาดีก็มาดี โอ้เดี๋ยว เออเฮ้อเฮ้อไม่โดนหรอก มันมาถึงผมได้ไงวะเนี่ย ไม่ได้ใช้กรีดด้วย มาคนแรก คนแรกก็ชิลเลย บอกเลย <laughs> คนแรกก็ชิล เฟดดักหน้าปะเนี่ย โดนได้ไงวะเมื่อกี้ ผมว่ามันระยะมันน่าจะแบบ ถ้าไม่มีจัมป์สแกร์ก็ไม่น่าจะทำได้นะ Come on come on come on หายาดีกว่า ชืบ ลากใส่เพื่อนแล้วเมื่อกี้ <laughs> เด็กดีจริงเหรอ เฮ้ย มาแล้ว อ้าว อาจารย์เอ๋ตัวเอง หาไม่เจอ หาไม่เจอ ตามมาถูกแน่วะ มันวิ่งมาเหมือน เหมือนมันรู้อะ ไปด้วย เฮ้ย หลบดิ อืม หลบ ตามมันถูกได้ไงแล้วเฮ้อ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  โปรไกด์มาดีมาดี มาดีเฮ้ย รอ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  อะไร ฮะ เฮ้ย เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อไม่โดนหรอก เฮ้ยขออีกสักหน่อย เออ โอ้โห ตาย ผมสุดความสามารถแล้ว โอ้โหไม่น่าโดนฟรีตรงจังหวะผมขึ้นบันไดไปแกถ้าถ้าเห็นเมื่อกี้คือแบบฮะ มันทำได้ยังไง ผมก็เล่นผีนะแต่แบบระยะนั้นนะคือแบบ มันไม่น่าจะออกมาตีได้นะเว้ย คือมันเหมือนตอนเฟสมันมีระยะวงกลมอยู่อะเออ เฮ้ยอย่าเพิ่งชุบ เอออย่านะอย่านะอย่าขอร้อง อยากทำอะไรก็ทำไปแต่อย่าเพิ่งชุบเราเฮ้ยเฮ้ยชุบได้ชุบได้ <laughs> ชุบได้ ชุบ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 เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมดูก่อนอยู่ตรงไหนวะ โอ้อยู่ตรงแถวนี้เฮ้ยโอเค งั้นเราก็ไปตรงข้าม หลบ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  ตรงนี้เปิดแล้ว ของไม่มีเลย เฮ้ยหลบดิ
A few moments later.
ขออนุญาตเลยครับ เร็วอยากสวดได้เนี่ย ข้างบนโอเคเฮ้ยโอ้เชียละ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  เฮ้ยไอเชีย ชิบหายแล้วดิ โอ้ โห ไม่ช่วยผมช่วยไม่ได้ผมช่วยไม่ได้ โทษโทษโทษช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้จริง เราโดนได้สองทีเราตายเลยแบบตายถาวร ผมรักตัวกลัวตายไปก่อน ขอโทษนะเพื่อน เฮ้ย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 ใครวะ ทางนี้ด้วยยังไง ต่อไปก็ เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้มันตรงไหนวะ รีบชุบก่อนเดี๋ยวเฮ้ย ไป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  ถ้าผมได้ยานะ ไล่ใครวะ ไงไม่ได้ยาเลยดิ ไปเฮ้ย อ้าวอ้าอ้าวไปดิไปดิ อ้าวเจ้าเอ๋ตัวเองโอ้ แดกไปก่อน เออ เอาเฮ้ยร้านร้านไปไหนแล้ววะ เอาจะโอ้โปรไกด์มาดิเออใช้ไปใช้หมดใช้หมดนะ ใช้หมดนะใช้หมดนะ เร็วดีคอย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 เดี๋ยวเอ้ยเอาไปเอาไปหมดเอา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 ไปเลย มึงเอาไปเลยมึงเอาไปเลย เฮ้ย เฮ้ย หลบหลีกไงโอ้โห จะไม่รอดแล้วช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วยครับ เฮล มันมาได้ยังไงวะ เฮ้ยรัน มัน อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว ผมว่าผมตายละแต่ก่อนจะตายเนี่ย มึงมาดิ อ่ะกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้ว อ่า มามา ให้เลยกูให้เลยกูให้เลยเฮ้ยวิ่งอ่า คือ อีกแค่นิดเดียวอะ โอ้โหไม่ไม่น่าเลย ผมไปพลาดตรงจังหวะ ปิดยันนะ ผมมาแตะยันไปแล้วเว้ยแต่ผีมันทะลุยันมา โอ้โห ตุยเดี๋ยวมันก็ตายด้วย ทำอะไรวะเนี่ย นายทำอะไรเพื่อนอะ เอ้า เฮ้ยโอ้โห แบบนี้ก็เรียบร้อยดิเลือดมันลดไปประมาณหนึ่งแล้วนะ โอ้โห หายไปแล้วหายไปแล้ว อ้าว โอ้แต่ก็ยังดีนะที่ผมผมเล่นจนไอ้เนี่ย เล่นจนเพื่อนสวดครบ ถือว่าได้อยู่ อย่างน้อยก็มีประโยชน์ เอาเดี๋ยว เฮ้ยอย่าเพิ่ง อ้าวเรียบร้อย ไม่ไหววะเนี่ยตัวนี้ เอา โดนถ่ายแล้ว ผมว่าเพื่อนได้อีกสองที เปิดประตู อีกคนก็กำลังหาผี คนนี้ออกเรียบร้อย แต่หมอเนี่ยผมจำได้นะต้นเกมมันทำอะไรผมไว้อะ <laughs> มันหยิบยา มันหยิบยาขณะที่ผมกำลังจะตายน่ะ หยิบยาแบบลากยาวไปไหนก็ไม่รู้ ดีนะที่มันไม่ไล่ผม ออกเรียบร้อย ผมยังจำนายได้ นายชื่อ เอ่อ ไม่ไม่รู้ชื่อจีนหรือว่าอะไร <laughs> แต่ฉันจะจำนายไว้นะ ติ่ม นายอมยาน่ะ ฉันจำได้ เออ ผมเข้าใจแล้ว ผมเข้าใจที่ ไอเนี่ย ที่ทีมงานเขาบอกแล้วว่า ทำไมเขาถึงอยาก เอ้า ทำอะไรเนี่ย <laughs> เพื่อนนายทำอะไรเนี่ย นายฆ่าตัวตายเพื่อน ผมเข้าใจนะที่แบบ เออผมไปฟังไอเนี่ยมาครับ มันน่าจะเป็นรายการ New One Talk หรืออะไรเงี้ย ใน YouTube อะที่เขาบอกว่าเขาจะ Open Beta สองเนี่ยเขาจะแบบ ทำให้ประตูเนี่ยมัน เหมือนกับแบบอารมณ์ประมาณว่าให้เราต้องรีบออก ซึ่งผมเข้าใจเลยว่าทำไมถึง <laughs> เป็นอย่างนั้น เพราะแบบเนี้ยแหละ เพราะว่า จะมีคนแบบเล่นแบบเนี้ย เออ เล่นแบบเล่นยื้อไม่ออกสักที ซึ่งเกมมันก็จะนานไง เกมนานแล้วมันก็มันก็จะน่าเบื่อครับ แล้วคือ มันมันนานแล้วมัน ถ้ามันจบไม่ได้อะมันฆ่าผีไม่ได้ด้วยตัวคนเดียวเงี้ย มันก็จะแบบ เสียเวลามาก